ยกที่ดิน สองร้อย ไร่ให้ชาวบ้านทำกิน บ้านสวนแชมเปญ เอ็กซ์ ทิ้งวงการแจกที่ให้คนจน ยังคงเป็นที่รู้จักและเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ แม้จะหายหน้าหายตาไปจากวงการนานหลายสิบปี สำหรับนางแบบดาวดังของไทยที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จัก แชมเปญ อดีตนางแบบดาวดังตัวแม่ของวงการ และนักแสดงชื่อดังที่หันหลังให้วงการนาน สิบห้า ปี ที่ตอนนี้ผันชีวิตไปเป็นชาวสวนเต็มตัวบนพื้นที่ สองร้อย ไร่ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดใจ พร้อมเปิดชีวิตรักกับสามีนักบินมหาเศรษฐี ที่คนครหาว่ามีทุกวันนี้ได้เพราะกอดสามีกิน เธอจึงได้เล่าเรื่องราวชีวิตในปัจจุบัน ที่ผันตัวไปทำไร่ทำนาเลี้ยงไก่ปลูกยาง ปลูกผักผลไม้ ที่ไร่วันจันทร์เพ็ญแชมเปญ เอ็กซ์ สระแก้ว ทั้งที่ไม่เคยปลูกมาก่อน แต่ด้วยความที่อยากสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดิน ซึ่งคุณแม่ของสามีนักบินหนุ่ม แวนบัญชัยชุมศรียกให้ จึงทำให้เธอตัดสินใจไปเรียนรู้ และลงมือทำด้วยตัวเอง หายจากวงการบันเทิงไปประมาณ สิบห้า ปี แต่ระหว่าง สิบห้า ปีก็มีงานละครอีเวนต์บ้าง เริ่มแรกคุณแม่ของสามีเขายกที่ดินให้ ตอนเขายกที่ดินให้ก็ตกใจนะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ แล้วพี่เป็นนางแบบมาอยู่ป่า ตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ใจ แฟนพี่ก็มาคิดว่างั้นจะเอามาทำอะไรดี แล้วมานั่งคิดว่าผู้ใหญ่เขายกมรดกให้ เผื่อวันใดวันหนึ่งไม่มีที่ไปอย่างน้อยก็มีที่ทำกิน ถ้าเราขายไปคุณค่าความเป็นคนไม่มีแล้ว พอดีคุณลุงพี่เขาบอกว่าเขาปลูกยางขึ้นทุกวันเลย ปลูก สิบห้า วันขายได้เกือบล้านเลย เราก็เลยไปเรียนกับคุณลุง ตอนแรกเราคิดว่าเราจะจ้างใครปลูกก็ดีแต่ไม่มีเลย เลยปรึกษาคุณลุงเขาบอกให้ปลูกเอง จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ตอนนี้เป็น สองร้อย ไร่ ของแฟนพี่จะอยู่ข้างๆ แล้วของพี่ชายจะอยู่ตรงกลาง เราก็เลยซื้อของพี่ชายให้เป็นผืนเดียวกัน เพราะเขาไม่ทำสวนก็เลยกลายเป็น สองร้อย ไร่ ซึ่งเจ้าตัวยังเผยว่าการเป็นเกษตรกรทำไร่ทำสวนทำนา แม้ได้เงินน้อยกว่าตอนที่เป็นนางแบบ แต่เธอกลับพึงพอใจในชีวิตแบบนี้ ไม่ได้อยากรวย พออยู่พอกิน อยู่แบบพอเพียง อย่างพี่ในน้ำพี่ก็มีปลา พี่ก็ปลูกของพี่เอง ถึงเม็ดจะไม่สวย แต่พี่ก็กินของพี่อย่างปลอดภัย เหลือมากก็ขาย อีกทั้งเจ้าตัวยังเผยอีกว่า ตอนนี้แต่งงานกับสามีมา ยี่สิบ ปี ทายาทก็ยังไม่มี เจ้าตัวเลยคิดว่าการที่จะยกมรดกให้กับใครนั้นเป็นเรื่องยาก จึงตั้งใจไว้ว่าอยากจะยกสมบัติที่มีนั้นให้คนยากคนจนไว้ทำมาหากิน ต้องบอกเลยว่าพอเธอได้พูดถึงทัศนคติแบบนี้ ทำให้เธอถูกชื่นชมจากแฟนๆเป็นจำนวนมาก พอนอกจากจะเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับสิ่งของนอกกายแล้ว เธอยังคิดที่จะแบ่งปันช่วยเหลือเผื่อแผ่ไปยังคนที่ลำบากและเดือดร้อนกว่าอีกด้วย ยกให้เธอเป็นดาวดังที่มีจิตใจดีมากๆคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ